เกาหลีใต้สั่งห้ามเดินทางเข้า3เมืองใหญ่กัมพูชา รัฐบาลเกาหลีใต้เตรียมบังคับใช้คำสั่งห้ามเดินทางไปยังบางพื้นที่ในประเทศกัมพูชา เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ 16 ตุลาคม 2568 หลังพบคดีหลอกลวงแรงงานและการกักขังชาวเกาหลีใต้เพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากังวล กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้แถลงว่าพื้นที่ที่ถูกยกระดับเป็นระดับ 4 หรือห้ามเดินทางได้แก่ภูเขาโบกอ จังหวัดกำปอด เมืองบาเวต และเมืองปอยเปต ซึ่งเป็นจุดที่พบกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรรมจำนวนมาก โดยภูเขาโบกอเคยเกิดเหตุพบศพชาวเกาหลีเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนจังหวัดพระศรีหานุจะถูกปรับเป็นระดับ 3 หรือแนะนำให้ออกจากพื้นที่ เนื่องจากเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ ที่มีเครือข่ายอาชญากรรมหนาแน่น ขณะที่พื้นที่อื่นๆในกัมพูชาที่ไม่ได้อยู่ในระดับ 3 หรือ 4 จะถูกจัดให้อยู่ในระดับ 2 หรือหลีกเลี่ยงการเดินทาง กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ระบุว่าการออกคำเตือนระดับ 4 หมายถึงห้ามเดินทางหรือพำนักในพื้นที่นั้นโดยเด็ดขาด และผู้ฝ่าฝืนอาจถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติหนังสือเดินทาง พร้อมเรียกร้องให้พลเมืองเกาหลีที่วางแผนจะเดินไปกัมพูชายกเลิกแผนทันทีทั้งนี้ทางการเกาหลีใต้จะยังคงติดตามสถานการณ์ในกัมพูชาอย่างใกล้ชิดและพิจารณาการปรับคำเตือนเพิ่มเติมหากจำเป็นค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN